สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Crypto News นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม 2025 เปิดเดือนสุดท้ายของปีกันได้แบบ โอ้โห ดุเดือดมากครับ
ค่ะ ดุเดือดจริง ๆ ค่ะ
คือผมดูตลาดแล้วบอกตรงๆว่าใจหายเลย มันไม่ใช่แค่การปรับฐานแล้วนะฮะ แต่มันเหมือนเป็น Black Monday ที่ไม่มีใครได้ตั้งตัวเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนพายุหลาย ๆ ลูกเข้ามาพร้อมกันพอดีเลยค่ะ ทั้งเรื่องการตัดสินใจของเฟด ตลาดคริปโตเองก็เหมือนกัน แล้วก็สงครามการล้างพอร์ตในตลาดฟิวเจอร์สที่แบบรุนแรงมาก
ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน 3 ประเด็นร้อนๆเนี่ยแหละครับ
ๆ ต้องบอกว่ามันคือสงครามการลดความเสี่ยงหรือ deleveraging รอบใหม่ที่ชัดเจนมาก บรรยากาศตอนนี้คือเต็มไปด้วยความกลัวเลย แต่ก็นั่นแหละค่ะ ในความกลัวก็มักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลย เรื่องของเฟด ตอนนี้ดูเหมือนตลาดจะอ่อนไหวกับทุกคำพูดเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ คือตอนนี้เนี่ยตลาดให้น้ำหนักไปกว่า 87%แล้วว่าจะมีการลดดอกเบี้ยในเดือนนี้
ครับ
แต่จุดที่เซอร์ไพรส์ทุกคนก็คือ ประธานาธิบดีทรัมป์ออกมาประกาศเองเลยว่า จะเปิดตัวประธานเฟดคนใหม่เร็วๆนี้ ซึ่งตัวเต็งก็คือเควินแฮสเซตที่มีแนวนโยบายค่อนข้างจะเอื้อต่อตลาดหุ้นและคริปโตมากกว่า
อ้าว เดี๋ยวนะครับ ปกติแล้วข่าวแบบนี้มันน่าจะเป็นผลดีกับตลาดใช่ไหมครับ ทำไมครั้งนี้มันถึงกลายเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการเทขายครั้งใหญ่ไปได้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ปกติแล้วใช่ แต่นี่คือการส่งสัญญาณความไม่แน่นอนทางการเมืองเข้ามาแทรกแซงนโยบายการเงินโดยตรง ซึ่งตลาดเกลียดความไม่แน่นอนที่สุดเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการบอกว่ากฎกติกาที่พวกคุณเคยใช้เล่นกันอยู่เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
พอความกลัวระดับมหภาคมันถูกจุดขึ้นมาแบบนี้ สินทรัพย์ที่เสี่ยงที่สุดอย่างคริปโต ก็เลยโดนโจมตีก่อนเป็นที่แรกเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือความกลัวที่ลามต่อนั่นเอง แล้วมันลามมาที่ตลาดคริปโตได้รุนแรงขนาดไหนครับ ที่เห็นตัวเลขล้างพอร์ต 400 กว่าล้านดอลลาร์ในแค่ 4 ชั่วโมงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
435 ล้านดอลลาร์ค่ะ แต่ถ้าเจาะลึกลงไปอีกนะคะ จะเห็นว่า 424 ล้านเนี่ยมาจากฝั่ง long ทั้งหมดเลย
โอ้โห ฝั่งที่มองว่าราคาจะขึ้น
ใช่ค่ะ นี่คือการบังคับปิดสถานะครั้งมโหฬาร เราเรียกสิ่งนี้ว่า leverage wipe out หรือการกวาดล้างคนเล่นด้วยเงินกู้ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะ มันเหมือนกับธนาคารโทรหาลูกหนี้เกือบ 180,000 คน พร้อมกันแล้วบอกว่า คุณต้องจ่ายหนี้คืนทั้งหมด เดี๋ยวนี้
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่นี่คงไม่ใช่แค่การที่ทุกคนโชคร้ายพร้อมกันเฉยๆ ใช่ไหมครับ ได้ยินมาว่ามันมีเรื่องของวาฬหรือเจ้ามือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการล่าที่ถูกวางแผนมาอย่างดี จากข้อมูลที่เราเห็นนะคะ มันมีวาฬรายใหญ่ที่สร้างสถานะ short หรือแทงลงไว้มหาศาล พอข่าวจากเฟดออกมาเป็นตัวจุดชนวน วาฬรายนี้ก็แค่กดราคาลงอีกนิดเดียว เพื่อบังคับให้ระบบต้องไปล้างพอร์ตของวาฬอีกฝั่งที่เล่นฝั่ง long ด้วย leverage สูงๆ
แปลว่านี่คือสงครามระหว่างเจ้ามือโดยมีรายย่อยเป็นเหมือน collateral damage ไปด้วย
พูดง่ายๆก็คือ เป็นการเคลื่อนไหวที่เด็ดขาดและกินรวบทั้งหมดเลยค่ะ
โหดมากครับ แล้วในขณะที่ตลาดคริปโตกำลังลุกเป็นไฟแบบนี้ มีที่ไหนที่เงินไหลไปหลบภัยบ้างไหมครับ
มีพระเอกขี่ม้าขาวมาหนึ่งเดียวเลยค่ะ คือทองคำ
ทองคำ
ใช่ค่ะ เราเห็นราคาทะลุ 4,250 ดอลลาร์ไปแล้ว นี่คือพฤติกรรมคลาสสิกที่เรียกว่า flight to safety เมื่อนักลงทุนไม่ไว้ใจสินทรัพย์เสี่ยง พวกเขาก็จะย้ายเงินไปหาสิ่งที่จับต้องได้อย่างทองคำนี่แหละค่ะ
ครับ แล้วภาพรวมตอนนี้เราควรมองสถานการณ์ยังไงดีครับ คุณบอกว่าในความกลัวมีโอกาส แต่สำหรับคนที่เพิ่งโดนล้างพอร์ตไปคำพูดนี้อาจจะฟังดูโหดร้ายไปหน่อย เราจะแยกแยะระหว่างโอกาสซื้อของถูกกับการรับมีดที่กำลังร่วงได้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดในเวลานี้เลยค่ะ ตอนนี้ตลาดอยู่ในโหมดปกป้องทุนก่อนทำกำไรชัดเจนมาก สภาพคล่องฝั่งซื้อแทบไม่มีเลย แต่ในทางกลับกันสภาวะกลัวสุดขีดหรือ extreme fear แบบนี้ ในอดีตมักจะเป็นจุดซื้อที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนระยะยาวเสมอ
อืม
คำแนะนำคืออย่าเพิ่งไล่ราคาเด็ดขาด แต่ว่านี่คือช่วงเวลาที่ต้องทำการบ้านอย่างหนัก
ครับ
เพื่อดูว่าสินทรัพย์ไหนมีพื้นฐานดีจริง ๆ ที่ร่วงลงมาเพราะตลาด panic ไม่ใช่เพราะตัวมันเองไม่ดี แล้วก็รอสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนก่อน ช่วงเวลานี้แหละค่ะ ที่จะกำหนดทิศทางของไตรมาสหน้าทั้งไตรมาสเลย
ชัดเจนมากครับ เป็นการแกะรอยสถานการณ์ที่ทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดจริง ๆ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ
และสำหรับทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ